ผมจะเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แจ็คแคนฟิลด์นี่เป็นคนที่ครูสอนเรื่องความสำเร็จดังระดับโลกอ่ะแล้วเขาบอกว่าเขาเล่าเรื่องประเทศไทยเขาบอกมีในประเทศไทยมีตอนสมัยที่อยุธยาโดนเผา แล้วพม่ากำลังจะมาก็เลยเอาปูนเนี่ยใส่เข้าไปในทองตื้อใส่เข้าไปจนเพื่อนที่อะไรไม่รู้ว่าเป็นทอง ในพระพุทธรูปองค์นั้น
เอาทองใส่อะไรในปูน
อะไรนะ
เอาทองใส่กับปูน
ไม่เอาปูนโปะไงปูโปะพระพุทธรูปองค์นั้นไงพระพุทธรูปเป็นทองไงเขาเลยเอาปูนโปะให้หมดเลย
อ่า อืม
แล้วก็ทั้งนานตอนนี้100 ปีไม่มีใครรู้เลยว่ามันเป็นปูน เอ้ยว่าเป็นพระพุทธมีทองอยู่ข้างใน
เป็นทอง
ใช่ไหมเสร็จแล้วก็วันหนึ่งจะอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นั้นไปไว้ที่วัดวัดหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะผมก็จำไม่ได้แล้ววัดไหนอยากจะเดี๋ยวจะไปค้นมาให้เป็นวัดแล้วก็พระพุทธรูปองค์นั้นก็ตกลงมา
พระเสกสรรเพชร
ตกว่า แล้วใช่ไหมก็อยู่ฐานเพชรอ่ะเสร็จแล้วก็ปูนก็แตกออกมาก็เจอทองคุณรู้ไหมว่าคุณอ่ะคือมีทองอยู่ในตัว คุณรู้ไหมว่าคุณน่ะ ถ้าคุณเจอตัวเองที่แท้จริง คุณจะรู้ว่าคุณมีทองทุกคนเกิดมาเป็นทองคำทั้งนั้นเลย แต่บางคนปูนของคุณคืออะไรรู้ป่ะ ขยะความคิดของคนอื่น ไอ้ความเชื่อของคุณต่อความเชื่อของสังคม เกิดมาเขาก็ใส่ยัดโน่นยัดนี่เข้ามาละสื่อต่างๆก็ยัดโน่นยัดนี่เข้ามาตอนที่คุณเกิดมาอายุ 1-7 ขวบอ่ะ7 ขวบของคุณหน้าสมองติดใต้สำนึกของคุณไม่มีมันเป็นมันไม่มีสติแกเลือก มันก็รับมาหมด มาทุกอย่างไม่เคยเข้าทุกอย่างเข้าไปจิตใต้สำนึกเลยไม่เลือกอะไรมาจากอะไรมาจากทีวีสื่อต่างๆนะครับหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆโหแล้วถ้าคุณภาพของสื่อแบบนั้นเนี่ยเข้ามาที่จิตใต้สำนึกคุณแย่แล้ว แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงเรียนทั้งศาสนาทั้งอะไรต่างๆเขาจะยัดโน้นยัดนี่เข้ามาคุณพ่อคุณแม่อะไรคนรอบตัวมายัดโน้นมีใส่โปรแกรมเข้ามาเรียบร้อยอ่ะพระพุทธเจ้าถึงบอกไงคุณห้ามเชื่อใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะตรวจเองก่อนความคิดผมก็ไม่ต้องไปเชื่อแต่ผมเนื่องจากรีเสิร์ชมาเรียบร้อยคือนี่เนื่องจากวิจัยมาเรียบร้อยทั้งชีวิตไงนั่นคืออ่ะคุณ ไปลองพิสูจน์เอาเองก่อนก็ได้ นะผมไม่ได้บอกเชื่อที่ผมพูดหมดแต่ว่าเนื่องจาก ที่คุณมานั่งฟังผมก็เพราะผมไป ค้นคว้ามาให้เรียบร้อยระดับนึงเลยใช่ไหมล่ะก็เลยน่าเชื่อระดับหนึ่งถูกป่ะแต่ว่าก็ผมก็ไม่ได้บอกว่าอ่ะเชื่อบัณฑิตนะอย่าเชื่อคนอื่น ใช้หลักการพระพุทธเจ้านี่แหละดีที่สุดแล้วเพราะอะไรมันทำให้ผมตื่นรู้นะคุณเพชรป่ะเพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้ารู้ว่า กฎของชีวิตคือกฎของความเชื่อ คุณเชื่อยังไงคุณได้แบบนั้นเป๊ะ ไม่ต้องไปเถียงกันเลยว่าใครเชื่อถูกเชื่อผิดเพราะคนที่เชื่อแบบนึงก็จะมีหลักฐานของเขาแบบนึงเขาก็ถูกของเขาแหละ ถ้าเขาเชื่อว่าชีวิตเขาเนี่ยเกิดมาซวยเขาก็จะซวยตลอดชีวิตถ้าเขาเชื่อว่าปีหน้ากูจะซวยมันก็ซวยตลอดชีวิตไปหาหมอดูแล้วหมอดูมันนั้นว่าปีหน้าไม่ใช่ปีของมึงมันก็เป็นอย่างนั้นตลอดชีวิตเลยมันก็เป็นอย่างนั้นทั้งปีเลย เพราะว่ามันมาจากความเชื่อแล้วถ้าคุณไม่อยากจะไปทำแบบนั้นคุณก็ใส่ของตัวเองบอกว่ากูรู้ว่ากูยังไงก็โชคดีถ้าคุณรู้แบบผมว่าคุณ คือเนื่องจากผมเข้าใจไงผมไม่ได้เป็นความเชื่อของผมแล้วนะผมรู้เลย ผมใช้คำนี้เลยผมรู้ว่าถ้าฉันพูดอะไรออกไปมันจะกลายเป็นจริงพูดอะไรออกไปมันจะกลายเป็นจริงพูดอะไรมันกลายเป็นจริงถ้าคุณรู้แบบนี้คุณจะพูดแต่สิ่งดีหรือไม่ คุณจะไปให้ความเชื่อถูกๆกับใครหรือเปล่าหมายความว่าคุณจะเอาความเชื่อถูกๆจากคนอื่นมาบงการชีวิตคุณหรอ คุณจะไปให้ความรู้ที่อะไรอะ ความรู้เบื้องต้นความรู้ที่มันไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ของคนอื่นมาบงการชีวิตคุณเหรอมาใส่ยาพิษให้กับชีวิตของคุณเหรอคุณจะไม่ตรวจตาก่อนเหรอ คุณต้องตรวจตาทุกความเชื่อเหมือนกับพระพุทธเจ้าบอกห้ามเชื่อตำราก่อนที่ว่าเพราะมันเขียนมาตั้งนานแล้วห้ามเชื่ออะไรครูเพราะเป็นครูบาอาจารย์ห้ามเชื่อพ่อแม่ห้ามเชื่อตุดจนกว่าคุณจะตรวจตาความนั้นแล้วแล้วเมื่อไหร่มันตรงกับหลัก common sense หรือว่าหลักหรือว่าคุณได้ตรวจตาสำรวจมาเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละถึงจะปลงใจเชื่อเพราะอะไรรู้ป่ะเมื่อไหร่คุณปลงใจเชื่อมันเป็นชีวิตคุณละ มันจบละ เมื่อไหร่ที่คุณเชื่อปั๊บมันคือชีวิตคุณ มีแค่นี้นะผมกฎแห่งชีวิตคือกฎแห่งความเชื่อข้อ2คิดละเอียดไปกฎแห่งชีวิตคือกฎแห่งความเชื่อพอคุณเชื่ออะไรไปมันกลายเป็นชีวิตคุณเลย ถ้าคุณเชื่อว่าชีวิตนี้ฉันเกิดมาใช้กรรมคุณจะใช้ชีวิตแบบนั้นเลย ใช้ชีวิตแบบไม่มีพลัง แต่ถ้าคุณเชื่อว่าชีวิตนี้กูสร้างแบบไหนก็ได้คุณก็จะได้แบบนั้นแปลว่าอะไรคุณจะสร้างเวอร์ชันใหม่ตลอด ถ้าคุณเชื่อว่าถ้าความเชื่อหลักของคุณเลยคือกูสร้างแบบไหนก็ได้ คุณก็จะสร้างจากเวอร์ชันนี้ เป็นเวอร์ชันนี้ แล้วก็จะสร้างต่อไปอีกวันนี้ยังไม่จบครับคุณจะเห็นบัณฑิตเวอร์ชันเจ๋งกว่านี้ผมจะขุดทองออกมาอีกทองในตัวผมมีเยอะนี่แหละคุณนะวันก่อนอ่านทำสมาธิก่อนนอนรวยทำยังไงรู้ป่ะก่อนนอนนะ สะกดจิตตัวเอง ก่อนนอนเนี่ยตั้งโปรแกรมใหม่เพราะก่อนนอนผมจะบอกความลับให้ ความลับเนี่ยก็คือว่า เวลาก่อนนอน คุณใส่โปรแกรมอะไร มัน พอคุณนอนปั๊บนะ ตอนก่อนนอนมันจะเป็น freedom of choice ก็คือ คุณมีโอกาสในการเลือก ว่าจะเป็นโปรแกรมแบบไหน แต่พอคุณนอนปั๊บ คุณไม่มีโอกาส มันไปสร้างแล้ว แล้วไอ้จิตใต้สำนึกนี่คือ 90-95% ส่งพลังมากกว่า ทรงพลังมากกว่าสิ่งที่คุณใช้สมองคิดอีกพวกที่ตรรกะเยอะๆโดยเฉพาะผู้ชายที่ชอบ อะไร ใช้ตรรกะคิดใช้หัวสมองซีกซ้ายอย่างเดียวคนไม่ใช่ผู้ชายหรอกแต่ผู้หญิงจะมี sense ของ sixth sense มากกว่า intuition มากกว่าคุณเข้าใจคำว่า intuition ไหมนี่เป็น science of intuition ผมจะสอนในคอร์สชื่อว่าอย่างรู้ชะตาอย่างรู้ชะตาชีวิตนะครับอย่างรู้ด้วยสมาธิด้วยพลังสมาธิ science of intuition ก็คือ วิทยาศาสตร์แห่งการหยั่งรู้ มีอธิบายเต็มไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของ six sense นะครับ six sense นี่เป็นเรื่องของชีววิทยานะครับเป็นเรื่องของชีวภาพมีเรื่องของควอนตัมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ where อยู่ที่ไหนอยู่ตรงสมองของคุณนะครับ ทำไมคุณถึงรู้อนาคตได้ จริงๆอนาคตปัจจุบันอนาคตปัจจุบันและอดีตเกิดขึ้นพร้อมกันนะจำไว้เลย เรื่องนี้ไอน์สไตน์ก็บอก อนาคตอดีตปัจจุบันเกิดขึ้นพร้อมกัน ถ้าคุณศึกษาลึกๆคุณจะเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนอนคุณมีโอกาส กี่นาทีอะคุณก่อนนอน มันจะสลึมสลือแล้ว คุณจะมีโอกาส มีทางเลือก แต่พอนอนปั๊บไม่มีทางเลือกแล้ว ทางเลือกหมดแล้วมันไปสร้าง สิ่งที่คุณคิดตอนก่อนนอน เพราะฉะนั้น 7-8 ชั่วโมงที่คุณนอน คุณโปรแกรมยังไงมันไปจัดการให้คุณหมดเลย แปลว่า เรื่องนี้มันบันทึกไว้ในทั้งเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งเรื่องของ ทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งเรื่องของอะไรอะ เรื่องของในคัมภีร์เก่าๆเยอะมากเลยนะ เพราะว่ามันคือการ seal instruction seal instruction ก็คือคุณเคยเห็นป่ะปั๊มสแตมป์ตาสแตมป์ตาประทับปั้ง มันคือสแตมป์ตาคำสั่ง approve มันคือสแตมป์ตึ้ง approve แปลว่าทุกสิ่งที่คุณคิด มันคือการสแตมป์ตาคำสั่ง ประทับตาคำสั่งบอกว่าอันนี้แหละ ฉันยอมรับ8 ชั่วโมงจิตใต้สำนึกของคุณมันจูนกับมหาปัญญานี่ แล้วเขาไม่เลือกนะจิตใต้สำนึกไม่มีทางเลือกเขาไม่เลือกเขาทำตามคำสั่งอย่างเดียวแปลว่าถ้าก่อนนอนคุณกังวลมีทะเลาะกับแฟนหรือมีสัญญาณอะไรขึ้นมาหรือมี หมอทักมาแบบนั้น ถ้าคิดไปเรื่อยคิดไปถึงแทนที่จะบอกว่า ทุกอย่างหายหมด ทุกอย่างรักษาตัวเอง ฉันสุขภาพดีคอร์สแรกที่ต้องเรียนคือนอนเฉยๆก็รู้ได้มีโปสเตอร์ป่ะ คอร์สเฉยๆก็รู้ได้วันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับให้ราคาพิเศษแล้วก็ คอร์สที่2ที่ต้องเรียนคือคอร์ส It's done คอร์ส It's done ดูนอนเฉยๆก็เลยทำไมพระเอกหล่ออย่างนี้วะพระเอกหล่อหล่อนะป้าโอ้โหเดี๋ยว
ห่อทองมาด้วย
นะโอ้ห่อทองมาด้วย คอร์ส It's done นะครับคอร์ส It's done คือ It's done คือ คลาสเสกที่ พูดง่ายๆปีหน้าไม่ต้องตั้งเป้าแล้วคุณตั้งเป้าครั้งสุดท้ายถ้าคุณอยากเรียนตั้งเป้าเรียนคอร์สนี้เลย It's done มันเป็นการเรียนตั้งเป้าที่เจ๋งที่สุดในประเทศไทยผมบอกได้เลยไม่มีใครสอนตั้งเป้าได้เจ๋งเท่าผมเพราะผมตั้งเป้าจนตัวเองเป็น conductor ระดับโลกตอน31แล้วผมก็เปลี่ยนตัวเองมาเรื่อยขุดทองตัวเองมาเรื่อยดูตอนนี้สิคุณต้องเรียนคอร์สนี้คอร์ส It's done มันเป็นคอร์สที่เป็นคอร์สตั้งเป้าที่เจ๋งที่สุดในประเทศไทยและน่าจะเจ๋งที่สุดในโลกมันไม่เคยมีใครสอนตั้งเป้าแบบนี้คุณดูผลลัพธ์ที่ผมได้ดิ คนที่สอนคนอื่นตั้งเป้าในโลกผมไม่รู้มันรวยจริงหรือเปล่าหรืออะไรจริงหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่จะแก่งอมและไม่ค่อยรวยแต่คุณดูคนที่สอน
อืม
นะนอนเฉยๆก็รวยได้ It's done และก็ อีกคอร์สสุดท้ายก็คือคอร์สสั่งจิต
จูนจิต
จูนจิตกับจักรวาลคุณจะต้องนั่งสมาธิเป็น จูนจิตกับจักรวาลไปเรียนคอร์สนั้นมี3คอร์สนะครับวันนี้
ถ้าแพ็ค3นะคุณจะได้ราคาที่ดีที่สุดเลยนะคะเหลือเพียงคอร์สละ 19,900 บาทนะคะ It's done จูนจิตกับจักรวาลแล้วก็นอนเฉยๆก็รวยได้3คอร์สนี้นะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยนะเหมือนอย่างครูชูลี่เองเนี่ยครูต้องบอกว่า คอร์สนอนเฉยๆก็รวยได้นะทำให้ครูเนี่ยประสบความสำเร็จ แป๊บเดียวเลยนะทุกคนเพราะว่าต้องเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยครูทำออนไลน์มา8เดือนเนี่ยครูมีผู้ติดตามเป็นหลักพันประมาณ 7,000 แต่พอครูเรียนคอร์สนอนเฉยๆก็รวยได้นะคะไม่นานนะเพียงแค่2เดือนจาก
อืม
8,000 ขึ้นมาเป็น 100,000
ว้าว
100,000 follow นะแล้วครูบอกด้วยจากเงินยอดเงินนะเฉลี่ยเดือนละ10,000
ยอด
กว่าบาทเนี่ยครูก็แตะหลักแสน หลายแสนแล้วก็เป็นล้านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยครูบอกเลยว่าในคอร์สนอนเฉยๆก็รวยได้เนี่ยมันจริงๆมันมี key อยู่แค่อันเดียวเลยนะสำหรับครูนะครูบอกเลยว่าทุกคอร์สที่ทุกคนจะได้เรียนมันจะมี key บางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตคุณ
อืม
อันเดียวเลยคุณอาจจะไม่ต้องเรียนจนจบแบบว่าทั้งคอร์สก็ได้นะแต่ให้คุณตั้งใจเวลาที่คุณเรียนเนี่ย คุณจะเจอว่าอะไรที่มันสำคัญกับคุณแล้วมันเปลี่ยนชีวิตครูบอกเลย ซึ่งอย่างครูเนี่ยคอร์สนอนเฉยๆก็รวยได้มันเปลี่ยนชีวิตครูเลยนะคะแล้วก็คอร์สอื่นๆเนี่ยครูก็เรียนของอาจารย์ทั้งหมดเพราะว่าเวลาที่เราประสบความสำเร็จด้านหนึ่งแล้วเนี่ยด้านอื่นๆเราก็ต้องตามมาด้วยถูกไหมโอเคตอนที่นอนเฉยๆก็รวยได้เนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินแล้ว แต่เรื่องของความสุขสุขภาพความสวยเนี่ยครูก็ถอดปูนออกไปเหมือนกัน <laughs> บางคนอาจจะคิดว่าแค่อาจารย์หรือเปล่าที่ทำได้แต่มันไม่ใช่นะคะครูก็เป็นหลักฐานและลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนที่คุณติดตามเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าทุกคนเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด สุขภาพการงานการเงินความสัมพันธ์ทุกอย่างคุณจะได้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นลงทะเบียนได้เลยถ้าใครอยากที่จะเรียนคอร์สเดี่ยวๆนะคะ จากราคา 50,000 บาทนะคะราคาเต็มคอร์สละ 50,000 บาท วันนี้คุณลงทะเบียนได้ในราคาเพียง 24,900 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลงแพ็ค2ได้นะคะจะได้ราคาต่อคอร์ส
ว้าว
11,900 บาท และถ้าลงแพ็ค3นะคะ คุณจะได้ต่อคอร์สเนี่ยเหลือเพียงแค่ 19,900 บาทนะคะ แล้วได้โบนัสเข้ามาดูไลฟ์เหมือนเพื่อนๆตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งมูลค่า 15,000 บาท แล้วครูบอกเลยนะว่า เวลาที่คุณได้มาสัมผัสพลังงานกับอาจารย์เนี่ย แล้วได้มาอยู่กับเพื่อนๆแบบนี้นะ คุณจ่ายตังไปก็จริง แต่ว่าเงินเนี่ยจะเข้าคุณมากกว่าที่คุณจ่ายมาด้วย ชีวิตคุณก็จะดีขึ้นด้วย เพราะว่าพลังงานความสุขอะเหมือนคุณได้รับเต็มๆอะคุณลองคิดดูนะ เหมือนคุณดูคอนเสิร์ตคนเดียวที่บ้านอะคุณก็เต้นเต้นเต้นแต่ว่าคุณไปเข้าร่วมกับคอนเสิร์ตอะพลังงานอนูพลังงานในตัวคุณอะมันจะพลั่งพลูขนาดไหน นั่นแหละคือสิ่งที่เพื่อนๆที่ได้มาดูไลฟ์วันนี้
เพื่อนชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ